สวัสดีค่ะ มาค่ะ ทุกคนตอนนี้เจอปัญหาคือกินนอนอ้วน <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวช่วยนะคะ ตอนนี้กาแฟตัวนี้นะคะ อยากแนะนำเพราะเขาใส่ผงบุให้เรานะใส่ผิวส้มแขกนะคะ ใส่กระบองเพชร แล้วก็นะคะช่วย ดักจับเมือกไขมันที่อยู่ติดตั้งแต่ลำคอลำไส้พุงต้นขาเอาออกมานะคะ อ่ะลองชิมนะคะ จะบอกได้เลยว่าความหอมคือหอมกาแฟคั่วนะคะ ผงบุนะคะแทบมองไม่เห็นเลยนะคะ ว่าเป็นผงบุเพราะมันคงละเอียดมากหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่รู้สึกเลยว่ากินไปแล้วเราอิ่มท้องนะคะ เราใส่ผงบุ ตัวนี้นะคะ ดีตรงที่ว่าความหอม หอมกาแฟคั่วนะคะ รสชาติ ขมหวานมันขมปลาแรมแรมแล้วก็หวานก็มันนะคะ ตัวนี้นะคะ เราบอกได้เลยนะคะว่า1ถุงแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้ เราใส่ให้คุณเล็กๆแบบนี้15ซอง ราคาอยู่ที่248บาทจัดส่งคุณฟรีด้วย เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลองสั่งได้เลยนะคะ ราคาเต็มนะ480นะ แต่ตอนนี้พี่จัดโปรราคา248บาทจัดส่งให้คุณฟรีด้วย ลองทดลองดูสักถุงนึงคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันดีจริงไหม บอกแล้วกาแฟทุกยี่ห้อดีหมด แต่มันจะเหมาะกับเราหรือเปล่านะคะ ใครที่ยังไม่หายังหานะคะ ยังหาไม่ได้กับกาแฟที่ถูกใจคุณหรือได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลสำหรับตัวคุณลองดูกับตัวนี้นะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าถูกใจ แล้วก็เคมีตรงกันหรือเปล่า โอเคนะ อีกยี่ห้อหนึ่งที่อยากนำเสนอรสชาติโอเคเลยนะคะ แล้วราคาไม่แพง 15 ซอง 248 บาทจะส่งคุณฟรีด้วย โอเคเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย